ทำนายดวงชาวราศีกุม เดือนมีนาคม จากเพจพลังใจโดยอาจารย์ก๊อปปี้ อุปนิสัยของชาวราศีกุมจะเป็นคนที่เรียนรู้ด้วยความรวดเร็ว เพราะเขาเป็นคนธาตุลม มีปฏิภาณไหวพริบฉลาดหลักแหลม ตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆได้ดีมาก อีกทั้งยังปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ๆเป็นอย่างดี ไม่ค่อยชอบอยู่นิ่งอยู่เฉยๆ ดวงของคนราศีกุม หนึ่งจะเป็นชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงและการเดินทาง อาจจะเริ่ม การเดินทางนี้ตั้งแต่วัยเด็กเลยด้วยซ้ำไม่เพียงเท่านั้น อิทธิพลของธาตุลมยังส่งผลดีในเรื่องของความคิดจินตนาการ อันล้ำนอกกรอบไอเดียแปลกๆใหม่ๆ คุณเป็นคนมีอิสรภาพทางความคิด คิดอะไรนอกกรอบ ถ้าคุณนำทักษะนี้ไปประยุกต์ใช้ได้ รับรองว่าจะทำให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์และความสำเร็จก้าวหน้ามากกว่าผู้อื่น นอกจากนี้คุณยังมีเซนส์หรือความสามารถในการคาดการณ์มองอะไรไปไกลกว่าคนอื่นทำให้ความคิดของคุณได้รับการยอมรับในภายหลัง แต่ทว่าความคิดบางครั้งก็เป็นปัญหาได้เพราะส่งให้ผลให้คนที่อยู่รอบข้างตัวคุณเนี่ยคิดไม่ทันทำให้เกิดช่องว่างปัญหาในการเข้าใจกันการสื่อสารพูดคุย ที่สำคัญคุณเป็นคนยึดมั่นในความคิดของตัวเองมีอัตราของตัวเองแบบไม่เป็นสองรองใครพูดได้ว่า หากเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิดและตัดสินใจไปแล้วไม่ว่าจะเอาเหตุผลอะไรมาพูดมาโน้มน้าวคุณก็ปฏิเสธและไม่ยอมรับฟังซึ่งเป็นข้อเสียของในเรื่องการเจรจา ชาวราศีกุมจัดเป็นหนึ่งในราศีที่สามารถเจรจาทำความรู้จักกับคนใกล้ชิดหรือคนแปลกหน้าได้เป็นอย่างดีแถมยังเป็นคนมีอารมณ์ขันเป็นคนอ่อมน้อมถ่อมตนมีความเกรงใจไม่ค่อยชอบออกความเห็นมักตามใจคนในกลุ่มเพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวก็ดีเรื่องอาหารการกินเพื่อนว่าไงเราก็ว่างั้นความคิดเห็นของคุณเป็นไปในเชิงอะไรก็ได้อีกทั้งยังซื่อสัตย์กตัญญูให้เกียรติเพื่อนรักครอบครัวสิ่งเหล่านี้เป็นพื้นฐานที่สำคัญทำให้คุณเป็นที่รักและเมตตาของคนรอบข้าง การงานที่เหมาะสมกับชาวราศีกุมซึ่งเป็นคนที่มีไอเดียและมีความคิดสร้างสรรค์จึงเหมาะกับการทำงานที่ต้องเตรียมการวางแผนให้รอบคอบก่อนลงมือทำการที่คุณมองอะไรไปไกลถึงอนาคตคุณจึงอยากสร้างสิ่งที่คิดและวางแผนไว้ให้เป็นจริงขึ้นมาเรียกได้ว่าเป็นคนมีอุดมการณ์และการดำเนินชีวิตเป็นไปตามอุดมการณ์นั้นไม่ได้เป็นคนเพ้อฝันล่องลอยงานที่เหมาะกับคนราศีกุม มีหลากหลายอาชีพเพราะคุณเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับคนได้หลายๆสังคมอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เป็นคนชอบความเปลี่ยนแปลงงานซ้ำซาก ที่เป็นงานประจำคุณจะไม่ชอบต้องทำอะไรที่อยู่ในรูปแบบเดิมๆเป็นคนที่คุณไม่ค่อยถนัดอย่างน้อยคุณต้องเจออะไรสังคมใหม่ๆอยู่เสมอหากเป็นปัญหาเรื่องงานก็ขอให้เป็นปัญหาที่ไม่ซ้ำกันดังนั้นทำให้คุณมีความสุขในการทำงานหรือแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ลักษณะการทำงานที่ทีมงานมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรืออาศัยการร่วมมือร่วมใจกันจะเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับคุณเพราะคุณเป็นคนประเภท one man เพราะคุณไม่ใช่คนที่ทำงานแบบคนเดียว คุณต้องการคนมาเป็นผู้นำต้องการความมั่นคง ความถูกต้อง และการตัดสินใจในเรื่องสำคัญ นอกจากนี้ คุณยังมีข้อมูลข่าวสารในตัวเยอะทำให้ไม่กล้าตัดสินใจเอง หากมีคนช่วยชี้แนะแนวทางให้ก็จะมีโอกาสที่ทำให้เกิดความสำเร็จในการทำงานได้อย่างแน่นอน ชาวราศีกุมเป็นคนที่ทุ่มเทกับงานเกินร้อยบางครั้งคุณอาจมองเรื่องรายได้หรือการตอบแทนเป็นเรื่องลำดับหลังๆ เน้นเรื่องงานและคุณภาพที่จะออกมามากกว่า สิ่งที่คุณวาดฝันไว้ จะต้องประสบผลสำเร็จเป็นรูปเป็นร่าง เป็นสิ่งสำคัญที่สุด ซึ่งถือว่าเป็นคนมีอุดมการณ์ ยิ่งใหญ่มากในดวงชะตา ลักษณะจึงเป็นงานที่หลากหลาย ทั้งงานคิดสร้างสรรค์โดยตรงเช่น วงการบันเทิง วิทยุโทรทัศน์ สายวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิทยาการต่างๆ คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์สื่อสารอินเทอร์เน็ต หรือแม้แต่การขายของออนไลน์ การเดินทาง เซลล์ การ อาชีพที่จะต้องมีการติดต่อ เดินทางบ่อยๆ กับต่างประเทศก็ล้วนเป็นสิ่งที่ท้าทาย และเป็นสิ่งที่คุณถนัดและชอบ โดยเฉพาะการนำทักษะต่างๆ มาคิดวิเคราะห์ในการทำงาน รับรองว่าทุกงานเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเกิดความสุขและความก้าวหน้าได้อย่างดี ข้อระมัดระวังคุณอย่าเอาตัวเองไปอยู่ในด้านมืดของดวง เช่น ธุรกิจผิดกฎหมาย ธุรกิจสีเทา เพราะคุณก็จะเวียนอยู่ในเรื่องของอบายมุขชีวิตคุณก็จะไม่มีทางหลุดพ้นออกจากอบายมุขได้ ส่งผลให้คุณมีชีวิตไม่มีทางก้าวหน้าอีกเลย ในเรื่องของการเงินชาวราศีกุมแม้คุณจะไม่ได้เกิดมาในตระกูลที่ร่ำรวย แต่พื้นฐานการเงินของคุณค่อนข้างดี เพราะคุณสามารถทำรายได้เป็นกอบเป็นกำชาวราศีกุมเป็นคนที่มีโอกาสพบกับความร่ำรวยมั่งคั่ง มากกว่าราศีอื่น เพียงแต่คุณต้องมีวินัยในเรื่องการเงิน รู้จักวางแผนการเงิน มักมีเพราะคุณจะมีปัญหาเรื่องการควบคุมรายรับรายจ่าย บางคนถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินตลอดเวลา ทางออกที่ดีที่สุดก็คือพยายามไม่เก็บเงินในรูปแบบเงินสด อย่างเช่น ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ทอง หุ้น พันธบัตร แต่ก็ต้องแปรสภาพเงินไปเป็นเงินออมรูปอื่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินก็ดี ลงทุนซื้อที่ดินก็ดี หรือซื้อสินทรัพย์อื่นก็ดี รายจ่ายหนักๆที่ต้องระวังก็คือ เรื่องที่คุณชอบความทันสมัย คุณเป็นคนที่ต้องการความล้ำ เปลี่ยนมือถือบ่อย เปลี่ยนรถบ่อย หรือซื้อของตามกระแสตามแฟชั่น ซึ่งบางครั้งของเหล่านี้คุณก็ไม่เคยได้นำกลับมาใช้ได้อีกเลย ทางแก้ที่ดีที่สุด คุณพยายามหาเงินเข้ามาชดเชยรายจ่ายให้มากพอด้วย และบางครั้งคุณยังเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย มีโอกาสหมดเงินไปกับการเสี่ยงโชคเป็นอย่างมาก ดังนั้นต้องระมัดระวัง รีบถอนตัวออกมา อย่าใช้ชีวิตแบบหักโหม หรือว่า เล่นการพนัน มันจะทำให้คุณมีโอกาสผิดพลาดสูงมาก ทางออกที่ดีที่สุด คุณต้องวางแผนการเงิน ความรักของชาวราศีกุมจัดเป็นราศีที่ให้ความสำคัญ ทุ่มเทและจริงจังกับเรื่องความรักเป็นอย่างมาก แต่คุณไม่กล้าเป็นฝ่ายเริ่มต้น มักจะอยู่ ดูอย่างเงียบๆห่างๆแต่ถ้ามีจังหวะเหมาะสมก็เข้าไปพูดคุยทำให้รู้จักได้พื้นฐานดวงคุณเป็นคนที่มีจิตใจดีดังนั้นเวลาเลือกคบกับใครสักคนคุณจะต้องให้ความสำคัญกับเรื่องจิตใจเป็นอันดับต้นๆก่อนเรื่องรูปร่างหน้าตาคุณมักจะคาดหวังความซื่อสัตย์จากแฟนของคุณต่อให้แฟนคุณมีอุปนิสัยใจคอที่ไม่ค่อยถูกชะตากับคุณเท่าไหร่แต่คุณก็ยังมีความซื่อสัตย์อยู่ดีเชื่อว่าประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้ตลอดรอดฝั่งอย่างแน่นอนที่สำคัญคุณเป็นคนมีความรับผิดชอบในชีวิตรักชีวิตครอบครัวเป็นอย่างดีหากตกลงปรงใจกับใครแล้วพร้อมที่จะรับภาระทุกอย่างดูแลครอบครัวด้วยตัวเองสิ่งไหนที่แบ่งเบาจากอีกฝ่ายได้คุณก็พร้อมจะลงมือทำอย่างเต็มที่ข้อควรระวังในเรื่องของความรักคือหากคุณเจอคู่ที่จุกจิกบงการชีวิตคุณมากเกินไป จะมีความ เบื่อหน่ายและมีเรื่องของความหึงหวงเข้ามาทำให้เป็นสิ่งอันตรายในครอบครัวเพราะรู้สึกว่าคนที่คุณกำลังไว้ใจทำให้คุณกำลังเสียใจอยู่เป็นอย่างมากและอาจทำให้กลายเป็นปัญหาตามมาถึงขั้นเลิกลาก็เป็นไปได้นอกจากนี้ข้อเสียอีกอย่างก็คือคุณบอกเลิกใครไม่เป็นถ้าความรักของคุณกลายเป็นความอดทนหรือความสงสารสุดท้ายและความทุกข์จะมาตกอยู่ที่ตัวคุณและจะกลายเป็นระเบิดเวลาในเวลาต่อมาลักษณะคู่ครองของคนชาวราศีกุมภ์จะเป็นคนมีความมั่นคงในสังคมบุคลิกภาพดีมั่นใจตัวเองกล้าพูดกล้าแสดงออกซึ่งคุณสมบัตินี้จะมาชดเชยบางส่วนที่คุณหายไปทำให้คุณ มีจุดเด่นในเรื่องของความปีนี้เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเนื่องจากดาวเสาร์ส่งผลต่อดวงของคุณเป็นอย่างมากแต่ดาวดวงนี้มีด้านดีเยอะมากกว่าโดยเฉพาะทำให้เกิดความก้าวหน้าใน การทำงานแนะนำให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับดาวเสาร์เช่นทำบุญขอพรพระพุทธรูปปางนาคปกตามวัดต่างๆที่คุณศรัทธาหรืออาจไปร่วมหล่อพระปางนาคปก ที่ไหนก็ได้ โดยไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินเต็มอาจจะร่วมทำบุญบางส่วนตามที่คุณสะดวก รวมไปถึงการขอพรกับพญานาค ตามที่ต่างๆที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ก็จะช่วยเสริมดวงคุณให้ดียิ่งขึ้น ปีนี้เป็นปีที่คุณอาจมีปัญหาเรื่องสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นได้ง่ายแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพเช่นบริจาคเงินให้โรงพยาบาลบริจาคเลือดหรือทำบุญให้โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลสงฆ์โดยเน้นเป็นเลข7เช่น70 บาท79 บาทหรือของทำบุญด้วย7ชิ้น7องค์หรือ107 บาทก็จะทำให้บุญนี้ส่งผลให้คุณเนี่ยมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาและประสบผลสำเร็จในชีวิตมากขึ้น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามท่านใดที่ต้องการสอบถามเรื่องอะไรกดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวอาจารย์จะมาคอยตอบให้ในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับขอบคุณครับ